เพราะเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่ง เอ่อ
เพราะที่ยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจ
ต้องประหยัดนะฮะแล้วก็ต้องใจ ด้วยไม่แบบ ไม่ใช้อะไรที่ฟุ่มเฟือยสักอย่างเลยแล้วก็เวลาเปิดปิดไฟเปิดปิดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้คงไม่มีใครเข้าใจ
มันก็เป็นเป็นแบบ ของเร่งรัดมาก แล้วไม่ได้บอกแค่คนเดียวนะฮะอ๊อฟบอกทุกคนที่อ๊อฟรู้จัก
วันนั้นที่ยังไม่เคยฉันที่ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงเราจะหยุด
นะ เราไปแบบไหนอยากให้โลกดีแค่ไหนเราต้องรีบบอกคนให้มากที่สุดครับผม
ค่ะแล้วก็อย่างบอกรักโลกไปแล้วค่ะอย่างการที่พี่อ๊อฟจะบอกรักกับคนที่พี่อ๊อฟรักอะค่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะพี่อ๊อฟมีวิธีบอกรักอย่างไรคะในแบบของพี่อ๊อฟอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเอง ทำไม
อ๋อครับ มีวิธีบอกรักกับกับแฟนๆกับแฟนๆเพลงอย่างไรใช่ไหมฮะเอ่อ
ค่ะคนรักของพี่อ๊อฟเนี่ยค่ะ
เราใกล้
คนที่เรารักเนาะ
เธอ
ค่ะ
ก็บอกรักด้วยการที่เอ่ออาจจะอ้อมค้อมนิดนึงอะไรเงี้ย
อยากจะหยุดหายใจ
<laughs> เพราะเป็นคนขี้เขินขี้อายหน่อยครับผมก็
โอ้ มันใกล้
เอ่อบอกด้วยการกระทำก่อนเลยอ่าไอ้คำพูดเนี่ยเอาไว้ทีหลัง
เธอ มีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นโอ้อาจเป็นเพราะว่าเธอนั้น
หนึ่งดอกไม้อ่า ต้นไม้อะไรเงี้ย ถ้าเขารู้สึกว่าดูสนิทสนมเราแล้วเรียบร้อยโอเค
ได้เธอช้า อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
ผมรักคุณจบเลย
เพราะที่ยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจแต่มันต้องอยู่อย่างนั้นเราไม่
มาทุกวันก็เจอกับเพไทยทุกวันได้นะครับขอบคุณเพไทยมากขอบคุณเพไทยด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับปูครับตอนนี้บรรยากาศด้านข้างเวทีเป็นยังไงบ้างครับปูครับ บรรยากาศดีมากนะครับด้านข้างเวทีเพราะว่าเราจะมีเหล่าศิลปินนะครับอยู่บริเวณด้านข้างนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับกับการมอบเสียงเพลงดีๆให้กับทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยบรรยากาศนะครับคุณเอพศิก็บอกว่าพร้อมเต็มที่แล้วนะครับ
พร้อมค่ะพร้อมอยู่ข้างๆแต่ว่าฝั่งนู้นรู้สึกว่าสาวๆพร้อมกว่านะคะพี่พี่เลิฟค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยสาวๆบอกว่าให้เพลงไทยขึ้นมาอุ่นเครื่องก่อนแต่ว่ามันจะเป็นขยะใช่ไหม
ขยะขยะขยะ
ยุคเราเป็นยุคดิจิตอลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เนื้อเพลงจากมือถือเอาเลยนะครับ
พี่อย่าหาว่าหนูขึ้นมาร้องเพลงนะเรียกว่าหนูขึ้นมาเล่นตลก
เหรอครับตกลงสองคนอาการเดียวกันเลยเหรอถือมือถือนะนะ
หนูหนูต้องขอมีตัวช่วยนิดนึงแล้วค่ะ
ได้ครับมาเป็นคู่เลยนะครับ
คู่ค่ะ
สองสาวจะร้องเพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกันค่ะ
แล้วเนื้อเหมือนกันไหมแอร์ครับทำไมเวลาแอร์ดูเนื้อแอร์ต้องขนาดนี้เลยนะครับแอร์แค่นี้ก็พอนะครับ
ไม่ใช่นี่หนูกำลังขยายตัวอักษร
โอ้โห ไม่น่าเชื่อโอ้โห ตัวอักษรเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันนะครับเดี๋ยวพี่นกช่วยขยายให้
อย่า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 เลยมันเลยมันเลย
โอ้
มันเลย
ท่านผู้มีเกียรติดูแอร์ขยายตัวอักษรซะใหญ่ขนาดนี้นะครับโอ้ย
ใหญ่ไปค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้แล้วเหรอมั่นใจไหมครับสองสาว
เป็นแดนเซอร์แค่นี้
ตกลงทำนี่มันเป็นแดนมาเป็นแดนเซอร์อย่างเดียวเหรอครับ
เป็นแดนเซอร์ค่ะเดี๋ยวพอเพลงหนูพี่แอร์ก็เป็นแดนเออ
โอเคสลับกันนะผมพี่นกว่าช่วยถือเนื้อดีกว่านะครับแอร์เดี๋ยวแอร์มองเห็นไหมประมาณนั้น
ทางหน่อยค่ะ
โอเคประมาณนั้นนั่นก็เกินไปสายตายาวเกินแล้วพร้อมนะ
เนื้อพร้อมเพลงพร้อมแล้วนะคะ
ดนตรีพร้อมไหมดนตรีพร้อมถ้าพร้อมแล้วปรบมือกับสองสาวของเราด้วยครับเชิญครับ
พี่ดาวดนตรีพร้อมนี่ไม่ถามหนูเลย
พร้อมไหมพร้อม
ก็เริ่มจากตัวเราก่อน ที่เราทำได้ อย่างการไม่ละอองการประหยัดไฟประหยัดน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรื่องของขยะรีไซเคิลก็เรียกว่า ไม่แบบไม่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 เลย ประโยชน์มากๆเลย ทำห้าชั่วโมง นะครับก็งานนี้ก็จะจัดจัด นะครับผม สถานที่ดี ปีนี้เนี่ยก็คือเกิดในวันนี้เลยวันแรก สิบแปดถึงยี่สิบสิงหาคมเดือนนี้เลยครับผมก็สำหรับงาน วันนี้เป็นวันแรกเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มากๆมีแปดสีมากๆนะครับแล้วนอกจากจะมีสาระความรู้ที่นี่แล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมบันเทิงนะฮะรูปแบบพิเศษเลยของมหกรรมทีวีรักโลกของโลกองศาดาราศิลปินทุกคนชื่นชอบนะครับตึ๊บอ่า ไปเจอกันครับ
รักฉันนี้กันไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุด